Hi สวัสดีค่ะ เด็กๆที่น่ารักของครูทุกคนมาพบกับครูอีกแล้วนะคะ ครูต่ายเบญจวรรณค่ะ วันนี้นะลูกนะครูจะพาหนูไปทำแบบฝึกหัดในชุดที่ 4 ในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ เมื่อหนูพร้อมแล้วเรามาเริ่มทำแบบฝึกหัดไปพร้อมกับครูกันเลยค่ะ และนี่นะคะก็คือแบบฝึกหัดที่ 4 ในเรื่องของมาตราตัวสะกดที่ตรงตามมาตรานั่นเองนะคะ มาดูกันค่ะว่าคำชี้แจงเขาบอกว่าอะไรเขาบอกว่า ให้นักเรียนเลือกคำเติมให้ตรงกับมาตราตัวสะกดให้ถูกต้องพร้อมฝึกอ่านให้คล่อง ให้หนูเนี่ยเลือกคำที่อยู่ในใบไม้นี้นะคะ มาเติมดูสิคะว่าเขาตรงกับมาตราตัวสะกดอะไร ตรงเปลือกหอยนี้มีมาตราตัวสะกดทั้ง 4 แม่ที่ตรงตามมาตราเนาะ มีแม่อะไรบ้าง แม่เกย แม่เกยก็คือยอยักษ์นะคะ แม่กลม แม่กลมก็คือมอม้า แม่กง แม่กงคืององู แม่เกิล แม่เกิลคือวอแหวนนั่นเองนะคะ ทีนี้มาดูคำที่หนึ่งค่ะ คำนี้อ่านว่า กา กา กอ อากา กอ อากา กา นะคะคำว่ากามีตัวสะกดไหมลูก ไม่มี หนูก็กากบาท ถ้าสมมติว่าไม่มีนะลูก ไม่มีตัวสะกดเขาเรียกว่าแม่กอกานะคะ กอกา หนูเขียนก่อนกอ แล้วก็เขียนคำว่ากานะคะ เขาคือแม่กอกาไม่มีตัวสะกดนั่นเองนะคะ มาดูคำถัดมาคำนี้อ่านว่า หาว หาว หอ อาวอ หาว หอ อาวอ หาว คำว่าหาวดูสิคะ ตัวสะกดตัวอะไรลูก ให้หนูเขียนข้างหลังไว้ก่อน ตัววอแหวนใช่ไหมคะ หนูเขียนวอแหวนไว้ก่อนเลย แล้วเดี๋ยวหนูค่อยไปเติมเนาะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า ชาย ชาย ชอ อายอ ชาย ชอ อายอ ชายนะคะ ตัวสะกดคือตัวอะไรลูก ยอยักษ์ใช่ไหมคะ หนูก็เขียนก่อน เขียนข้างหลังไว้ก่อนนะคะ ว่าตัวสะกดเขาคืออะไร แล้วหนูค่อยเอาไปเติมตรงที่หลังของเปลือกหอยนะคะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า ขาย ขาย ขอ อายอ ขาย ขอ อายอ ขาย อันนี้ตัวสะกดคืออะไรลูก ยอยักษ์นั่นเอง หนูก็เขียนไว้ก่อนเลย ต่อไปคำนี้อ่านว่าเกม เกมสะกดแบบนี้ค่ะ กอ เอ มอ เกม กอ เอ มอ เกม เกมนั่นเองนะคะ ตัวสะกดคือมอม้า หนูก็เขียนมอม้าไว้ก่อนเลยนะคะ คำถัดมาค่ะคำนี้อ่านว่า เข็ม เข็ม ขอเอะมอเข็ม ขอเอะมอเข็มคำว่าเข็มตัวสะกดคือตัว มอม้าหนูก็เขียนไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวค่อยไปเติมเนาะต่อไปคำนี้อ่านว่า เกเร เก เรคำว่าเกกับคำว่าเร มีตัวสะกดไหมลูก ไม่มีเขาอยู่ในแม่อะไรนะ แม่กออะไรเอ่ยกอกานั่นเองนะคะ หนูก็เขียนกอกา ไว้นะคะ ต่อไป อันนี้อ่านว่า สิงโต สิงโต หนูมาดูคำว่าสิงค่ะคำว่าสิงตัวสะกดคืออะไรลูก ตัวสะกดคืององู หนูก็เขียนงองูไว้ก่อนนะคะ แม่กงเนาะ ต่อไปคำนี้อ่านว่า ลิง ลิง ลออิงอลิง ลออิงอลิงนะคะ ลิงตัวสะกดมีไหมลูก มีก็คือตัวงองูนั่นเองนะคะ หนูก็เขียนงองูไว้ก่อนเนาะ ต่อไปคำสุดท้ายคำนี้อ่านว่า งู งู งออูงู งออูงู คำว่างูมีตัวสะกดไหมลูก ไม่มีนะคะ ไม่มีอยู่ในแม่อะไรนะกออะไรเอ่ย แม่กอกานั่นเองนะคะ กอกาเนาะ ทีนี้พอหนูรู้แล้วว่าคำแต่ละคำนั้นเขามีตัวสะกดอะไรบ้าง ให้หนูเลือกมาเติมนะคะ1คำ1ช่องนะ มาดูว่าแม่เกยหนูจะเอาคำว่าอะไรมาใส่นะคะ1คำนะลูกนะ แม่กลมหนูจะนำคำอะไร แม่กงหนูจะเอาคำว่าอะไร แล้วก็แม่เกิลคำอะไรที่หนูจะเอามาเติมเนาะ แล้วหนูก็ฝึกอ่านให้คล่องนะคะ พอหนูทำเสร็จเรียบร้อยแล้วก็ระบายสีให้สวยงามเลยนะลูกนะ ให้สวยกว่าของครูยิ่งดีเลยนะคะ แล้วที่สำคัญหนูอย่าลืมเขียนชื่อชั้นเลขที่ให้เรียบร้อยนะคะ สู้ๆนะลูกนะ
ก็จบไปแล้วนะคะกับแบบฝึกหัดในชุดที่ 4 ในเรื่องของมาตราตัวสะกดแบบตรงมาตรานั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างเอ่ยทำได้หรือเปล่าคะ ครูเชื่อว่านักเรียนของครูทุกคนเนี่ยทำได้แล้วก็ตั้งใจทำใช่ไหมคะ อย่าลืมนะคะ พอหนูทำแบบฝึกหัดกับครูเรียบร้อยแล้วเนี่ยให้หนูกลับไปฝึกอ่านฝึกเขียนให้คล่องเลยนะลูกนะ สู้ๆนะคะ เดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย